สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ มาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ให้พี่น้องดูค่ะ เป็นกระเทียมค่ะพี่น้องค่ะ กระเทียมเหมือนกระเทียมไทยนะคะ นี่เด้ ใบแบนๆนะคะพี่น้องค่ะ ให้ดูต้นกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ เอ๊ะคือมาขึ้นในป่าเนาะนี่นะคะพี่น้องค่ะ ก็จะถอนให้ดูต้นหนึ่งค่ะ ทำไมมาขึ้นในป่านี่ เอามาโยนทิ้งหรือเปล่า เอามาโยนให้มันขึ้นหรือเปล่า โอ้ยมันถอนยาก พี่น้องดูสิคะ อู้เต็มเลยนี่ กระเทียมนี่พี่น้องขา เพราะว่าดูลักษณะดูใบ เขาน่ะ กลิ่นแรงแรง นี่นะคะ เยอะเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ กระเทียมค่ะ จะไปเดินออกกำลังกายก่อนเดี๋ยวมา นี่ก็ เห็นพวกต้นนี้นะคะ ประมาณ2 เดือนแล้วนะคะพี่น้องคะ ประมาณ2 เดือนแล้วนะคะ ดูสิคะ2 เดือนนี่ ได้ขนาดนี้ เดี๋ยวค่อยมาถอนกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวจะไปเดินออกกำลังกายก่อนค่ะแล้วกลับมาค่ะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะ นู่นนะคะ กระเทียม กระเทียมจริงๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวค่อยกลับมาเนาะ พี่น้องค่ะ จะมาเดินป่านะคะ ดูนี่ค่ะ จะให้ดูนี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นแอปเปิลค่ะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ ต้นแอปเปิล ไม่มีลูกค่ะ ลูกมันหมดไปแล้ว ก็อีกค่ะพี่น้องค่ะ กระเทียมค่ะ นี่นะคะ กระเทียมที่ขาวๆนะคะ ขึ้นเต็มเลยนู่นนะคะ เขียวๆเต็มเลยค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ กระเทียม กระเทียมแตกต่างจากกระเทียมที่ เขาถ่ายให้ดูนะคะเป็นกระเทียมนี้ค่ะ นี่นะคะ อุ้ยเต็มเลยค่ะ นู่นน่ะเขียวๆใช่หมดเลยค่ะ อู้เยอะค่ะพี่น้องค่ะ กระเทียม เป็น ถอนดู ว่า หน่อ โอ้ย ดูสิคะนี่ค่ะ ใบเบนๆค่ะ คล้ายๆกุ้ยช่ายนะคะพี่น้องค่ะ ถอนไม่ได้ ดินมันแข็งเพราะว่ามันอากาศเย็นค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ ต้องหาอะไรมาขุดเนาะ จะถอนให้พี่น้องดู ถอนยากเลย เขย่า นี่ ถอนไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นต้นออกมา ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า จะถอนให้พี่น้องดูนะคะ ถอนไม่ได้ค่ะ ต้องหาอะไรมาขุด เพราะว่าหนาวแล้วดินมันแข็งนะคะ ก็มาเจอเห็ดค่ะ โอ้ยเหม็น กินติดมือเลยค่ะ กระเทียม มาเจอเห็ด โอ้นี่ ขึ้นอยู่ด้วยกันนะคะ โอ้เห็ดโคน นี่นะคะ เห็ดโคนค่ะมันขึ้นด้วยกันค่ะ ให้เป็นเชื้อ เดี๋ยวนั้นใช่หมดเลยค่ะกระเทียมขึ้นค่ะ โน่นนะคะ ฝั่งทางนี้ต้น มันสูงค่ะ ทางนี้ ดูสิคะ ต้นมันสูงนะคะ นะคะพี่น้องค่ะ กระเทียมค่ะ มันขาดพี่น้องค่ะ นี่มันก็ได้แต่แค่อย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ลึกมากเลยค่ะ แค่นี้ก็พอค่ะ เอาไปกินดูนะคะ